จุ๋ยวรัทยาซึ้งน้ำตาไหลพุฒสัญญาดูแลตลอดไปโต้สับขาหลอกทริปเกาหลี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวอีกแล้วจ้า เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งหนุ่มพุฒและก็สาวจุ๋ยเนี่ยฟินจนน้ำตาซึมไปตามๆกันเลยล่ะค่ะพอล่าสุดเนี่ยได้มี meeting วันเกิดของสาวจุ๋ยเจ้าตัวได้ชวนหวานใจหนุ่มพุฒไปร่วมงานด้วย งานนี้เนี่ยหนุ่มพุฒโชว์หวานด้วยการให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าแฟนคลับว่าจะดูแลสาวจุ๋ยไปตลอด ล่าสุดส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวสาวจุ๋ยมาร่วมงาน SME สร้างอาชีพอวอร์ดครั้งที่ 3 เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยฟังค่ะว่าวันเกิดปีนี้เนี่ยได้ชวนหนุ่มพุฒไปร่วมงานด้วย ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะหอบดอกไม้แล้วก็ให้สัญญาว่าจะดูแลตนเองตลอดไป ด้วยความที่เป็นคน sensitive อยู่แล้วก็เลยน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวจ้า บอกว่าประโยคที่หนุ่มพุฒพูดเนี่ยเหมือนเป็นการบอกแฟนคลับในๆค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ รับว่ารู้สึกดีใจค่ะ ด้านสถานะความสัมพันธ์เนี่ยขอดูไปเรื่อยๆก่อนทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะคำบางคำถ้าเกิดพูดออกไปเนี่ยเหมือนเป็นการมัดตัวเองค่ะ เพราะตนเองเนี่ยก็เป็นคนของสาธารณะอยู่แล้ว ไปเกาหลีเจ้าตัวบอกว่า survey เรื่องการทำธุรกิจจ้า เนื่องจากไปแค่แป๊บเดียวเลยไม่ได้ลงรูปคู่กับหนุ่มพุฒเพราะไม่อยากป่าวประกาศให้เป็นประเด็นจ้า ส่วนที่มีคนแอบสังเกตเห็นว่าหนุ่มพุฒเนี่ยเช็คอินอยู่ที่บ้านนั้นเนี่ย เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้สับขาหลอกค่ะ หนุ่มพุฒเนี่ยกลับมาแล้วแล้วก็ไปหาพ่อแม่ แฟนคลับก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวจุ๋ยวรัทยาพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คืออย่างที่บอกไปอะค่ะว่า วันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่ไม่ตรงกับจัดรายการเพราะปกติเนี่ยจุ๋ยต้องอัดรายการตลอด 5 ปีติดมาแล้วที่จะต้องอยู่ที่ Workpoint อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจัดงานไม่ได้เราก็ไม่ได้เจอแฟนคลับแบบเหมือน meeting กันจริงจังแบบนี้มาหลายปีค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครบ 12 ปีของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย จัด meeting ในวันเกิดของตัวเองค่ะ
ค่อนข้างหวานเนาะ
จริงๆมันไม่ได้แบบเราไม่ได้กะว่าจะมีซีนอะไรเหล่านี้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆก็คือทำตามกิจกรรมที่วางมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแฟนคลับเขาก็แบบเหมือนมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยๆมันก็เลยเหมือนเป็นจุดทำให้เราแบบ ซึ้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้พูดได้กล่าวอะไรกับเขาเล็กน้อยอะค่ะ
อย่างพุฒเองไปเป็นพิธีกรเราชวนเขาไปหรือว่า
ก็คือ บอกก่อนว่าแฟนคลับจุ๋ยจะเป็นแฟนคลับที่เรียบร้อยหมายถึงว่าจะเงียบๆจะแบบจะกระตุ้นอะไรมันยากมากอะไรเงี้ยดังนั้นจุ๋ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนมี skill ในด้านที่แบบว่าเรียกเสียงหัวเราะหรือรอยยิ้มอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชวนไปช่วยแต่ในช่วงแรกจุ๋ยก็จะเข้าไป ดำเนินกิจการรายการของจุ๋ยเองก่อนแล้วก็คือให้เขาช่วยในช่วงของการเล่นเกมอะค่ะ
เขาบอกว่าเป็นงานครอบครัวพี่จุ๋ยเพราะว่าพี่พุฒมาช่วยเป็นพิธีกร
คือคอนเซปต์ของงานมันคือวรัทยา Family อยู่แล้วค่ะ 12 ปีที่รักกันมา
เออ
ก็ถ้าครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วจุ๋ยมีลูกพี่ลูกน้องที่ไปเป็นนักดนตรีแล้วก็ร้องเพลงให้ด้วยค่ะแล้วก็พี่ชายสองคนก็ไปแล้วเราก็อยากให้บรรยากาศของงาน meeting เนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนแฟนคลับกับศิลปินเราต้องการให้เหมือนกับพี่น้องเป็นพี่สาวน้องสาวน้องชายอะไรเงี้ยที่จะมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะก็อารมณ์เป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ต้องการเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็เลยจัดแบบในร้านที่เป็นสวนๆเป็นสีที่เราชอบขาวฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ
มีคุณแม่เราไปร่วมงาน meeting ด้วย
จริงๆวันนั้นคุณพ่อคุณแม่คือชวนไปค่ะแต่ว่าท่านติดภารกิจค่ะจะต้องไป งานของที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จุ๋ยก็เลยเหมือนกราบท่านตอนเช้าเพราะปกติทุกๆปีถ้าไม่ได้มีโอกาสกลับที่ประจวบก็จะโทรหาคุณแม่อยู่แล้วค่ะ
เห็นว่าตัวพี่พุฒเองมีให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่เราด้วยว่าจะดูแลเรา แทนคุณแม่
<laughs> อันนั้นเป็นเขาพูดบนเวทีนะคะแต่กับคุณแม่ก็คือเหมือนผู้ใหญ่เวลาเราไปเจอค่ะไม่ว่าจะบ้านไหนก็แล้วแต่ก็จะฝากฝังว่าดูแลกันด้วยนะอะไรเงี้ยเป็นปกติค่ะเป็นคำพูดธรรมดาที่ก็ต้องพูดกันอยู่แล้วทุกครอบครัวค่ะไม่มีอะไร
พอได้ฟังแล้วแบบเขินไหมครับเหมือนมันค่อนข้างหวานเนาะ
<laughs> จริงๆก็ดีใจค่ะก็ดีใจแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนมีคนพูดอะไรดีๆทำอะไรดีๆให้เราอย่างเงี้ยมันก็ปลาบปลื้มใจไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับทำให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิททำให้อะไรเงี้ยค่ะเพราะวันนั้นก็มีเพื่อนสนิทในกลุ่มไปด้วย
เขาพูดอะไรประมาณนี้บ่อย
ไม่ค่อยบ่อยนะคะแต่ว่า ก็มีการคุยกันส่วนตัวหรือพูดกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ว่าการที่จะทำแบบนี้ต่อหน้าแฟนๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรก ที่เราเหมือนเราพูดให้เขาฟังอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับฟัง
แหมงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหวานจนอดอิจฉาไม่ได้ซะจริงๆเลยล่ะค่ะคู่เนี้ย